วันนี้นะคะจะมีเด็กสองคนมาช่วยกันล้างรถนะคะ โอ้โหเพลิดเพลินเลยค่ะ เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวให้น้ากินซาลาเปาคนละอันเนี่ย
น้าแอมขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไหม แม้ว่าอยากใส่เสื้อตัว ไปถ่ายแฮม
ขยันจริงๆลูกใครวะขยันจริงๆ
อย่าให้ผ้าล่วงดินนะ
พาลงดินมั้งยัง ใช่ปะ โอ้ให้ค่าจ้างคนละ5 บาทแค่นั้นแล้วโอ้ขัดหน้าดูเลย วันนี้หนูเป็นเด็กล้างรถครับ ได้ค่าจ้าง5 บาทครับ นะหนูให้ค่าจ้าง5 บาท หนูทำเต็มที่เลยครับ สนุกมากเลยครับ ได้เล่นน้ำไปด้วยเย็นชุ่มฉ่ำเลยครับ ใช่ไหมครับ